สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับ ตอนนี้เวลาหกโมงเย็นนะครับ แปดนาที เช่นเดิมครับ เราเปิดสัญญาณตัว Predator นะครับ หนึ่งนาที เพื่อที่จะเทรดแบบ หนึ่งนาทีนะ เพื่อความรวดเร็วนะฮะ ตอนนี้ผมขอดูกราฟก่อนนะครับ ยังไม่รีบเข้านะฮะ เราจะกดตามสัญญาณแล้วก็กดตามเทรนด์เท่านั้นนะครับ เราจะรอดูนะ อย่างอันนี้มาถึงพูดถึง อี ยู เลยดีกว่านะครับ อันนี้ผมเปิดกราฟหนึ่งนาทีกันแล้วนะ อี ยู เนี่ยนะฮะ มันอยู่ ผมจะใช้ใช้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ตรงนี้นะครับ และตรงนี้ อี ยู มันอยู่ข้างบนใช่ไหม มันอยู่บนเส้นแล้วมันให้กดลงอันนี้ไม่ค่อยน่ากดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดจะกดได้ก็ต่อเมื่อเนี่ยมันมาชนแนวต้านนะ ชนแนวต้านอย่างเงี้ย ค่อยน่ากดนะครับ ถ้ามันวิ่งมาถึงตรงนี้อ่ะกดได้นะตรงเนี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงเนี้ยยังยังมีสิทธิ์ไหลขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นต้องระวังนะฮะ แต่ว่าพาราโบลิกซาเนี่ยมันบ่งบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะลงนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ ไม้นี้อาจจะลงก็ได้นะครับ ก็อาจจะมีลุ้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ลุ้นจะดีกว่านะฮะ ถ้าเกิดว่ามันอยู่บนอยู่บนเส้นน่ะ อยู่เหนือเส้นนะครับ ควรที่จะกดเทรดขึ้นนะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะ มีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากกว่าที่จะลงนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ยังมีแนวแหละ อ่า ถ้ามันขึ้นมาถึงตรงนี้น่ากดนะ อ่า แต่ว่าตามสัญญาณคือนี่คือไม้สามแล้วนะครับ มีสิทธิ์ที่จะลอสได้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะลอสนะครับ โดยปกติเนี่ยแท่งเนี้ยนะฮะ ราคาเปิดอยู่ด้านบนแล้วทะลุมาด้านล่าง จริงๆมันก็ก็น่าเข้านะ แต่ว่าเออมันมีความเฉียงขึ้นอย่างเงี้ย เทรนด์ค่อนข้างจะขึ้นนะครับ เพราะนั้นต้องระวังตรงนี้พอสมควรเลยนะฮะ อาจจะมีปัญหาได้นะครับ อืม เพราะบางทีนะก็น่ากลัวนิดหนึ่งนะครับ อ่า นะฮะ ผมจะลองเข้าไม้นี้ดูนะ ผมจะลองดูดูว่ามันจะลงไหม เทสตลาดหนึ่งไม้ก่อน อ่า ลงนะครับ จะดูนะว่าจะลอสหรือจะวิน นี่ขอเทสเฉยๆนะ ไม่มีสัญญาณนะครับ อันนี้ เห็นว่าแนวมันค่อนข้างสวยอ่ะ ก็ไม่น่าพลาดที่จะกดนะครับ นะ รอดูนะฮะ อ่า เริ่มลงแล้ว เริ่มลง เริ่มลงยาวๆเลย ลงยาวๆนะฮะ อ่า สวยยังสวยนะครับ คือถ้าสมมติเรามองแล้วแนวต้านเป็นนะครับ แล้วก็ดูจังหวะได้เนี่ย ผมว่ามันก็เก็บได้อยู่นะ อ่า ถึงแม้มันจะร้อนเนี่ยนะครับ เราก็รู้แหละ อ่า ไม้สี่มันน่าจะลง แล้วก็กดกดได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นก่อน อย่าเพิ่งโม้มาก <laughs> ขึ้นไปหน่อยแล้ว เสียวเหมือนกันนะครับ อ่า โอเค เฮ้ย อันนี้สวยนะเนี่ย แต่ไม่มีสัญญาณนะ ตามหลักการแล้วมันน่าจะขึ้นนะ โอ้โห โอ้โห ตายเลย อันนี้ผมไม่ทบนะ ไปเลยครับสุดยอดนะครับแต่ว่าทะลุจริงๆนะครับอันนี้ต้องปล่อยนะ ต้องปล่อยเลยเพราะว่า parabolic S A R อยู่ข้างล่างด้วยนะ บ่งบอกว่าจะไหลขึ้นต่อนะ โอเคถือว่าเราได้ test นะครับ ไม่ผ่านนะครับ ดีดขึ้นอ่าอันนี้สวยนะจริงๆแล้วก็มองอยู่เนี่ยกดไม่ทันนะเนี่ย อ่า อ่าแต่ว่าเดี๋ยวรอดูมันมีสัญญาณแท่งนี้นะ สัญญาณแท่งนี้เดี๋ยวรอกดเลย รอดูว่าปิดแท่งไหมถ้ามันปิด เขียวสวยๆก็เดี๋ยวกด follow ไปนะฮะ ขอเอาคืนหน่อย ขอจัดไม้แรกเอาคืนตะกี้ นะครับ รอดู volume ก่อนว่าสวยงามไหม ดูจากแนวแนวต้านนะครับจะมีตรงนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะหวังว่าคงจะขึ้นไม่ถึงนะครับอ่าเตรียมตัวสาม สอง หนึ่งไป โอเคนะครับมันมีโอกาสที่ยังขึ้นต่อนะยังขึ้นได้ถึงตรงนี้นะเพราะนั้นเราอาจจะวินไม้แรกเลยนะครับ รอดูนะแต่ตรงนี้มันมีแนวต้านเออเออตรงนี้มีแนวต้านนิดนึง เล็กๆอยู่นะ หวังว่าน่าจะทะลุนะ โอเคอ่าทะลุแล้วทะลุไหมทะลุไหมทะลุไหม ดูปิ่มๆอยู่เนี่ย ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป ให้มันสุดไปเลยนะครับ ขึ้นไปให้มันสุดๆอ๋อมีตรงนี้อีกดีกว่าเอาแล้วตรงนี้นะลุ้นกันตรงนี้ อ่าลุ้นตรงนี้ขอให้มันขึ้นไปอย่าดีดลงมานะ เตรียมเงินไว้ก่อนเลย เตรียมเงินไว้ก่อนนะอ่ามันขึ้นแล้วแข็งๆเลย โอเคนิ่งๆไว้ก็ได้ไม่เป็นไรแต่อย่าดีดลงมา เหลือสิบห้าวิโอ้ my god ให้เลย อ่าสวยๆแล้วสวยๆแล้วสวยๆแล้วเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่ง โอเค เยี่ยมครับ วินไปหนึ่งนะครับ สวยๆนะครับเดี๋ยวขอแคปลงนิดหนึ่ง วินไปหนึ่งนะ โอเคเมื่อกี้ไม้แรกเรา โดนไปนะฮะตอนนี้เอาคืนได้แล้วนะครับ สวยงามนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอดูกันอีกว่ามีอีกไหม เทรดหนึ่งนาทีนี่ก็ เป็นลักษณะ follow สิบ นะครับ เหมือนกับตัว Hunter นะฮะตัว Hunter ห้าทีที่แบบมีรายเดือนนะแต่อันนี้จะเป็นแบบใช้ฟรีนะใครที่ดูอยู่สนใจเนี่ยนะครับสามารถทักนะครับ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็ เข้ากลุ่มมาแล้วก็ ขอเข้ากลุ่มแหละเดี๋ยวรอแอดมินเขาอนุมัตินะเดี๋ยวแล้วก็ทักแอดมินก็ได้นะครับว่าเออขอ นะฮะใช้สคริปต์ไม่ใช่ใช้ <laughs> ขอ ขอเออใช้สัญญาณฟรีนะครับทำยังไงอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวแอดมินก็จะแจ้งให้นะครับอืมนะครับมันเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นลิขสิทธิ์ของทาง แปด เอ็กซ์ นะครับเขาเป็นคนที่จ้างทาง Sigzy ทำสัญญาณขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นต้องเทรดบน แปด เอ็กซ์ นะครับ ไม่งั้น <coughs> ไม่งั้นเขาจะเลิกจ้างแล้วก็นะฮะแล้วก็ไม่มีสัญญาณฟรีให้เทรดอีกเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะฮะใครอย่าลักไก่ไปเทรดโบรกอื่นไม่ได้นะครับ นะฮะ อาจบางทีอาจจะไม่ตรงกันแล้วก็อาจจะมีปัญหาได้นะอย่ามาโทษกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณใช้ของเขาเขาใช้ แปด เอ็กซ์ มันก็ไม่เห็นจะต่างกันตรงไหนเลยนะฮะ บางคนผมว่าบางคนก็เรื่องเยอะนะ <laughs> ไม่เหมือนค่ายนู้นค่ายนี้จริงๆแล้วมันก็เหมือนกันแหละนะฮะคุณใช้ไม่เป็นเองมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ก็ศึกษานะฮะแล้วก็พยายามกดนะพยายามทำความเข้าใจมันเดี๋ยวก็เป็นนะแป๊บเดียวแรกๆผมก็ฝืนๆแหละของใหม่บางคนก็จะฝืนอย่างนี้ทุกคนแหละใช่ไหมไม่ไม่อยากเรียนรู้นะไม่อยากเรียนรู้แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ดีเท่าของเก่าแต่จริงๆแล้วมันไม่ไม่มีอะไรไม่ดีกว่าหรอกครับอ่ามันก็ต้องรู้จักที่จะเรียนรู้กับมันนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำมันเป็นนะแล้วก็รู้สึกว่ามันง่ายนั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรที่แก่เกินเรียนนะฮะใครบอกอายุเยอะแล้ว เรียนไม่ไหวนะเรียนรู้ไม่ได้ไม่มีไม่ใช่นะคุณขี้เกียจมากกว่านะ คุณขี้เกียจที่จะเรียนรู้นะครับถ้าคุณ ขยันตั้งใจเนี่ยอายุเท่าไหร่ก็เรียนรู้ได้นะครับ ถ้าคุณ เขาเรียกว่าอะไรไม่ถ้าคุณไม่สมองเสื่อมแล้วก่อนอะ <laughs> ถ้าคุณสมองปกติอะผมว่าเรียนได้หมดแหละนะครับอืมอันนั้นก็อีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเนาะ อ่าโอเคตอนนี้เราก็ พร่ำมั่วไปเรื่อยแล้วตอนนี้รอสัญญาณก่อนนะครับหลักๆเนี่ยผมใช้ indicator สองตัวนะก็คือตัวเขาเรียกว่าตัว อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้านะครับเส้นสีม่วงเนี่ยนะครับแล้วก็ตัว จุดๆเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่า parabolic สตาร์ หรือบางคนก็เรียกจุดไข่ปลานะฮะอ่านะฮะก็วิธีการดูเนี่ยนะครับตอนนี้ลูกศรไม่มีนะเดี๋ยวเราอธิบายกันก่อนนะครับ ขยายเต็มนิดนึงนะครับ วิธีการดูเนี่ยก็ดูไม่ยากครับอ่าเราพูดถึง parabolic SAR ก่อนดีกว่ามันง่ายนะ เม็ดอยู่ข้างล่างเทรนมันจะขึ้นนะครับเม็ดอยู่ข้างบนเทรนจะลงนะครับก็ง่ายแค่นี้เลยครับ มันก็เอาไว้บ่งบอกว่าเออเราควรจะกด follow มันไปมันก็ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับถ้าเกิดกดสวนมันอาจต้องคิดนิดนึงนะครับ โอเคแล้วก็ส่วนตัว อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับมันเหมือนกับเป็นตัวที่นะครับ วิ่งไปตามเทรนด์นะครับคือมันสร้างมาจากกราฟนั่นแหละกราฟวิ่งไปทางไหนก็ไปทางนั้นนะครับมันก็ทำให้เราช่วยตัดสินใจได้นะครับว่าเทรนด์ในขณะนั้นเนี่ยมันยังขึ้นต่อไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้ากราฟมันอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้านะครับ มันก็มีแนวโน้มที่มันจะขึ้นนะฮะสมมติว่าลูกศรมันชี้เข้ามาณจุดจุดจุดหนึ่งอ่ะที่มันอยู่ข้างบนเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าเนี่ยครับและเฉียงเฉียงนี้ด้วยอันนี้ก็น่ากดนะอ่าถึงแม้แท่งแรกไม้แรกเราจะแพ้แล้วก็ทบไม้สอง ยังไงก็น่าน่าจะวินแหละไม่มีปัญหาอะไรเพราะนับดูดิฮะยังไงเขียวก็ต้องแดงแดงเขียวนะฮะแต่อันเนี้ย อันเนี้ยลูกศรอาจจะไม่มีนะฮะก็จะแดงแดงแดงอันนี้ก็แจ็คพอตไปนะครับส่วนใหญ่ก็สลับไปสลับมาก็จะเขียวเยอะกว่านะยังไงก็ต้องวินนะครับส่วนขาลงเช่นเดียวกันนะฮะก็ถ้าเกิดว่าลูกศรมาในตอนที่มันอยู่ใต้เส้นและเฉียงเฉียงลงอย่างเงี้ยก็น่าสนใจนะครับสามารถกดได้นะก็ต้องดูนิดนึงเราดูจังหวะนิดนึงนะฮะก็ไม่ใช่ว่ามากดปลายยอดตรงนี้นะ อันนั้นก็ไม่ใช่นะแต่ว่าลูกศรคงไม่มีหรอกครับตรงเนี้ยนะครับก็เราก็ต้องดูนะครับจังหวะที่เราควรน่ากดนะประมาณนี้นะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะฮะอย่างเช่นว่าจังหวะนะฮะไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือต้องมีลูกศรก่อนนะไม่ใช่ว่ากดเองนะเพราะบางทีเนี่ยเราก็เราคิดว่ามันอยู่ใต้เส้นใช่ไหมอ่ะกดสักหน่อยไว้มาอยู่ตรงนี้ราคาตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะฮะแล้วมันก็ขึ้นรวดเลยเห็นไหมนะคุณก็แจ็คพอตกันไปนะครับก็อย่าเพิ่งนะมือใหม่อย่าเพิ่งชำนาญขนาดนั้นนะครับอ่าอย่าเพิ่งแสดงความเก๋าออกมานะ <laughs> เอาแค่เอาแค่พอประมาณพอนะครับ เอ่อส่วน บางจังหวะเงี้ยบางจังหวะทะลุอย่างเงี้ยสมมุติว่าราคาเปิดอยู่ข้างล่างใช่ไหมแล้วปิดเหนือกราฟเหนือเส้น อี เอ ยี่สิบห้าเนี่ยก็มีโอกาสที่แท่งต่อไปมันจะขึ้นต่อนะครับแต่ว่าจังหวะนี้คืออาจจะลงนะเสร็จแล้วแท่งต่อไปแล้วก็ทบแล้วก็ขึ้นไปนะครับจังหวะก็ประมาณนี้นะครับส่วนขาลงเช่นเดียวกันนี่เห็นไหม แล้วก็ทบลงมาแท่งนี้ก็ลงนะครับก็เป็นจังหวะที่สวยๆเลยนะครับสำหรับการ เข้านะครับถ้าสมมติมันมีลูกศรนะอ่าเดี๋ยวไปดู อี เจ กันหน่อยนะครับว่าสวยไหมนะฮะ อ่า อี เจ สวยนะตรงนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมกดนะครับ <coughs> ตรงนี้คอนเซปต์ตามที่พูดเลยนะฮะราคาอยู่ด้านบนแล้วมาปิดใต้เส้นนะครับแต่ว่ามันก็จะมีแนวรับแถวนี้แต่ยังไม่ถึงนะเพราะฉะนั้น <coughs> เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวดูราคาให้ดีนะดูเวลาให้ดีนะ อ่าบางคนกดผิดกดถูกนะ โอเคมันยังไม่ถึงนะมันยังไม่ถึงเตรียมตัวนะครับห้า สี่ สาม สองโอเคมันย่อลงไปนิดนึงนะครับให้เราได้ราคาที่ดีขึ้นนะครับแล้วมันก็จะกดลงมาเลยนะครับตอนนี้ parabolic SAR อยู่ข้างบนด้วยนะก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับว่าจะมีโอกาสที่จะลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราก็ลุ้นกันนะครับ อาจจะมีการเด้งขึ้นบ้างนะอาจจะเด้งเขียวนะครับให้เราต้องทบหรือเปล่าเรารอดูกันนะตรงนี้ก็เป็นแนวรับนะ แนวรับจุดหนึ่งแต่มันยังมาไม่ถึงนะยังมาไม่ถึงนะฮะก็ขอให้มันลงมาถึงแล้วก็ปิดไม้พอดีขอให้เป็นอย่างนั้นนะอย่าให้มันเด้งขึ้นไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยนะครับทรงนี้นะฮะ อืมกดทีละคู่ดีกว่านะ อ่าอันนี้ก็สวยนะเนี่ย อืมอันนี้ก็สวยนะโอ้โหอันนี้กำลังจะมานี่หว่าอันนี้กำลังจะมาเดี๋ยวเราเตรียมกดแท่งนี้ด้วย แต่แท่งนี้ไปแล้วนะฮะ แท่งนี้ก็ดูสวยนะผมจะรอดูก่อนนะฮะ อ่าผมจะเตรียมกดแท่งนี้แท่งนี้น่าจะวินนะ น่าจะวินไหมกดนิวไว้ก่อนนะเผื่อมันลง อ่าอ่าลงแล้วนะลงแล้วอันนี้วินแน่ๆแล้ว โอเคอันนี้เตรียมกดนะสี่สามสองไป อ่าโอเคอันนี้วินถือสวยนะครับหนึ่งไม้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นไม้ที่สองแล้วนะครับ โอ้โห ขึ้นขึ้นขึ้นนะครับ อ่าโอเคนะครับ ผมขอแคปลงนิดนึง นะครับ Win สวยๆก็ต้องแคปกันหน่อยนะแคปกันหน่อยนะ โอเคเราทำตามกฎนะฮะเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลนะ กดเทรดไปนะ ตัดอารมณ์ออกไปนะครับแล้วก็ทำตามระบบเท่านั้นนะครับถ้ามันไม่ชนะเราก็ทบไม้สองแค่นี้เองนะครับ สามไม้แล้วก็ cut loss นะครับถ้ามันไม่ win นะ อ่า ดูจากทรงแล้วเนี่ยไม่ไม่ค่อยผ่านแนวนี้เท่าไหร่นะ อืม อาจจะมีโอกาสต้องทบนะครับ เรารอลุ้นขอให้มันลงหน่อยนะขอให้มันลงหน่อย อ่าถ้ามันขึ้นก็ขอให้มันขึ้นเยอะๆหน่อยนะครับเวลากดลงจะได้ราคาดีๆนะไม่ใช่ว่าประคองอยู่ที่เดิมก็ไม่เอานะ อ่าแถวๆนั้นกำลังสวยนะขึ้นไปอ่าเยี่ยมครับสี่ สาม สองอ่าโอเคนะครับโอ้โหมันลงมานิดนึง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อ่า parabolic ไซน์ยังอยู่ข้างบนนะก็มีมีแนวโน้มว่าจะลงนะครับเรามาลุ้นกันนะว่ามันจะลงไหมนะครับอ่าลงไปเลยลูกพ่อลงไป ลงไปครับ อ่านะครับก็สวยๆนะครับอ่าไม้นี้ผมว่าก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะทรงมันดีมากนะครับแล้วก็ดูโอเคนะ อืมนะครับตอนนี้เราก็วินมาสองไม้แล้วนะ อืมจัดเต็มนะครับทรงอย่างเงี้ยนะฮะรับประกันเลยนะครับอ่า โฟร์ เอส สร้างสรรค์เลยทีเดียวนะครับรับรองเนี่ยผ่านแน่นอนนะฮะ เฮ้ยมันขึ้นเว้ยมันขึ้นเว้ย อ่ายังไงก็ต้องเตรียมไม้สามไว้รอก่อนนะ โอ้โหมันขึ้นเว้ยเฮ้ย อ่าลงมาปิดชนะนะลงมาปิดชนะ อ่าลุ้นกันหน่อยนะครับไม้นี้นะครับ ปกติน่าจะวินนะไอ้นี่มันดื้อนะไอ้นี่มันดื้อ โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วน่ากลัวแล้วเนี่ยบอกตรงนะฮะ <laughs> ตรงนี้ ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยอ๋อดีครับดีมันคิดได้นะมันคิดได้ มันคิดได้มันคิดได้ผมนิวไว้ก่อนนะ นิวไว้ก่อนนะถ้ามันลบจะกดนะอ่าโอเคนะครับบินไปนะฮะ โอเคครับสวยๆครับสามไม้แล้วตอนนี้นะครับถือว่าใช้ได้นะครับไม้แรกเราเราถือว่าเราโดนไปห้าร้อยแล้วก็เราเก็บได้หมดนะอ่าเก็บได้หมดเลยนะครับ สวยๆนะครับสามไม้แบบไลน์นี้นะใครกดตามก็นะฮะขอให้เยี่ยมนะครับขอให้รวยนะฮะ ขอให้รวยกันไปนะอ่าขอแคปครับแคปก่อนแคปเคิร์ฟอะไรนะพูดแล้วลิ้นพันหมดแล้ว อ่าแคปนิดนึงนะฮะ สวยๆเลยนะครับสัญญาณก็จริงๆเราก็ถ้าใช้บ่อยๆเราจะเข้าใจนะว่าไม้ไหนน่ากดไม้ไหนไม่น่ากดนะฮะแล้วก็จะมีกลุ่มเทคนิคลับนะในการเรียนนะ สแกนเข้ามาได้เลยครับด้านขวาตรงนี้นะเข้า คิว อาร์ Code นะแล้วก็เข้ากลุ่มนะแล้วก็เอ่อบอกว่ามาจาก YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะแล้วก็เอ่อนะครับทักแอดมินนะเพื่อที่จะทำตามเงื่อนไขแล้วก็เดี๋ยวรับสัญญาณกันไปนะฮะเข้ากลุ่มนะครับสัญญาณจะมีแจกทุกวัน โอ ที ซี ก็เทรดได้นะอ่าหมุนเทรดเทรดได้เจ็ดวันเลยนะครับ โอ ที ซี ไม่กลัวนะฮะแล้วก็จันทร์จันทร์ถึงศุกร์ได้หมดนะครับนะถ้าสดชื่นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นะฮะเออนะครับเทรดได้นะครับเจ็ดวันนะฮะแล้วก็เออจะมีกลุ่มเทคนิคลับคุณสามารถเข้าเรียนนะฮะเทคนิคลับเนี่ยเรียนได้ทุกวันนะฮะมันจะมีตารางเรียนแบบอัดแน่นมากยี่สิบกว่ารอบต่ออาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้เข้าเรียนพร้อมกับโค้ชหลายๆท่านนะครับแล้วก็เทรดพร้อมกับโค้ชเลยนะครับ ของทั้งหมดที่พูดมานี่คือฟรีเลยนะฮะมูลค่านี่มันเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ผมว่าเป็นแสนนะฮะลองคูณเข้าไปนะครับอ่าเพราะว่าเราต้องใช้โค้ชหลายท่านในการมานั่งสอนให้คุณนะวันหนึ่งอย่างเมื่อวานนี้ก็มีตั้งห้ารอบนะอ่าอย่างวันนี้ก็มีสี่รอบนะพรุ่งนี้ก็มีสามรอบอะไรเงี้ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับโอกาสดีๆอย่างเงี้ยแล้วฟรีด้วยนะไม่มีเก็บเงินแต่อย่างใดนะสัญญาณตัวนี้คือฟรีนะแล้วก็เงื่อนไขง่ายๆคือทักเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ทำตามเงื่อนไขแล้วก็เดี๋ยวก็นะครับไปเทรดกันนะครับ แปด เอ็กซ์ นะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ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 นะครับโอเคครับวันนี้ก็ win กันไปสวยๆนะครับ คลิปนี้นะครับจัดไปสาม win นะโอเคถ้าใครสนใจอย่าลืมนะครับสแกน คิว อาร์ Code แล้วไปเจอกันในกลุ่มนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนไปแล้ว <laughs> ลิ้นพันกันสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ไลฟ์นี้ไปก่อนเลยเด้อไปแล้วครับสวัสดีครับ
I never really know what's going on. And